เคยไหมที่ต้องกินแต่ไก่ต้มผักจืดๆพอกันทีออกกำลังกายก็หนักโอ้ยไม่ไหว พอเหนื่อยก็หิวแต่ก็กินอะไรเหมือนชาวบ้านเขาไม่ได้ทำมาตั้งหลายอย่างแล้วยังไม่เห็นได้ผลอย่างที่ต้องการเลยมันเป็นเพราะอะไรนะ รายการคุณคนใหม่ เหมาะสำหรับทุกคนที่อยากเริ่มต้นออกกำลังกายและดูแลสุขภาพตัวเอง ตอนที่หนึ่งฟิตแบบสุขนิยม สนับสนุนโดย เอ ไอ เอ Vitality สุขภาพดีคุณกำหนดเอง
หลายๆคนอาจจะเคยมีแนวคิดว่าการที่เราจะฟิตหรือมีสุขภาพดีได้ต้องคุมอาหารเข้มมากกินคลีนต้องไก่ต้มไข่ต้มกินอะไรจืดๆห้ามกินของอร่อยเลยหรือว่าอาจจะต้องออกกำลังกายหนักมากซึ่งความเชื่อเหล่านี้เป็นความเชื่อที่ผิดครับเราสามารถกินแต่พอดีพอดีได้อย่างเช่นว่าอาหารที่อร่อยเลือกมาหนึ่งอย่างกินในปริมาณที่พอเหมาะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราควรจะต้องตัดพลังงานที่ไม่จำเป็นออกหลักๆแล้วจะมาจากน้ำตาลและพวกของทอดทั้งหลายยกตัวอย่างง่ายๆพวกน้ำอัดลมน้ำหวานต่างๆและอาหารที่เป็นอาหารผัดมันๆทอดๆซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถเลือกให้เป็นเมนูที่มีน้ำมันน้อยลงได้ครับวิธีนี้นะครับอาจจะได้ผลช้าหน่อยแต่ได้ผลชัวร์ๆและยั่งยืนไม่กลับมา yoyo effect ครับ สิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับ เอ ไอ เอ Vitality นะครับเป็นโครงการที่ค่อยๆเน้นในการปรับพฤติกรรมค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่หักดิบครับเราสามารถทำต่อเนื่องและสนุกกับมันได้และอีกข้อผิดพลาดที่หลายๆคนทำคือการหักโหมเกินไปเช่นการออกกำลังกายทุกวันวันละหลายๆชั่วโมงสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคือการให้รางวัลตัวเองซึ่งนั่นก็คือการกินครับถ้าทำให้พลังงานที่ได้รับเข้าไปเนี่ยก็กลับไปอ้วนอีกถ้าไม่อยากจะให้เกิดสิ่งนี้ขึ้น หนึ่ง ไม่อดอาหารกินอะไรพอดีพอดีแต่เลี่ยงของหวานจัดมันจัดเป็นต้นสำหรับวิธีการออกกำลังกายนะครับคุณสามารถเลือกกิจกรรมต่างๆที่คุณชอบได้ไม่ว่าจะเป็นการเดินวิ่งว่ายน้ำเดินขึ้นบันไดตีแบดหรือว่าเล่นกีฬาอะไรก็ได้ที่คุณสนุกกับมันครับส่วนสำหรับคนที่อยากจะท้าทายตัวเองมากขึ้นเราก็สามารถค่อยๆเพิ่มความท้าทายเช่นอาจจะเป็นการเดินก่อนพออีกสักหนึ่งเดือนอาจจะเป็นการวิ่งเหยาะๆสลับเดินบ้างค่อยๆท้าทายตัวเองสม่ำเสมอภายในหนึ่งปีเราก็จะเป็นคนที่ฟิตขึ้นแข็งแรงขึ้นมีสุขภาพดีและหุ่นดีขึ้นด้วยครับ
มาสุขภาพดีไปด้วยกันกับ เอ ไอ เอ Vitality ยิ่งสุขภาพดีคะแนนและสิทธิประโยชน์ก็ยิ่งมากทั้งส่วนลดแบบประกัน เอ ไอ เอ Vitality ส่วนลดซื้ออาหารเพื่อสุขภาพส่วนลด fitness และ Tracking Device รองเท้ากีฬาและอุปกรณ์ออกกำลังกายหรือซื้อตั๋วหนังในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ใบละหนึ่งร้อยบาทสูงสุดสี่ใบต่อสัปดาห์อีกทั้งส่วนลดสายการบินและสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกเพียบความพิเศษทั้งหมดนี้มีให้เฉพาะสมาชิก เอ ไอ เอ Vitality เท่านั้น
อย่าลืมนะครับสุขภาพดีคุณกำหนดเอง